<laughs> เก็บได้บ่ล่ะพี่น้อง เก็บได้ออกมาได้บ่ค่ะ เห็ดเผิ้ง เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ ตอนนี้ตีพาพี่น้องอยู่ในป่าอีกแล้วจ้ะ ไปเก็บตีจ้า เจอแล้วจ้า เห็ดมันปู เนี่ยพี่น้อง โอ้ นี่จ้ะ เก็บ เก็บ เก็บพี่น้อง เก็บกันจ้ะ ดอกเล็กๆ ทิ้งไว้ก่อน เก็บดอกใหญ่ไปก่อนจ้ะ พี่น้อง มาดู งามคักจ้ะ เปิดก็อบพบนางโมลาพี่น้อง นี่ ใส่ละ นี่จ้า ดอกเล็กๆ ทิ้งไว้ก่อน แล้วเรามาเก็บวันหลังจ้ะ ป่าคุ้นเคย พี่น้อง นี่จ้ะ เห็นบ่ เต็มอยู่พี่น้อง จ้ะพี่น้อง ตี้พ้ออิหยังเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่จ้า มีดตี้เอาไว้ไสล่ะพี่น้อง ฮะ โอ้ย มีดตี้เสียพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ มีดตี้เสียแล้วตี้ต้องกลับไปหามีดจ้ะ โอ้ย แล้วตี้งูกลับไปหามีดก่อนจ้ะพี่น้อง รู้สึกย่ามเหิงดอกค่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ตี้วางมีดถิ่มไหมจ้ะ ฮะ ตี้เป็นคนจังซี่พี่น้อง <laughs> วางถิ่มเสยแหม หาก็บ่พ้อแล้วจ้ะ โอ้ย เสียดายมีดเด้พี่น้องเอ้ย สุกลกส้นล้นอีหลีจ้ะ พุ้นล่ะ ผู้ใดสิมาเห็นบุบัดนี้ค่ะ เนาะ ผู้ใดเขาเจ้ามาเก็บเห็ดนำก้นติ เขาเจ้าสิเห็นจ้ะ <laughs> งึดเจ้าของคัก ก็เลยบ่มีมีดตัดเลยค่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วเก็บเห็ดงามๆ สะอาดคือเขาก็บ่ได้จ้ะ มีดก็เสียคือเก่า จ่มไปซะละพี่น้อง จ่มได้มันก็บ่กลับคืนมาแล้วจ้ะ เห็ดเอ้ย มีดก็ได้ ที่พ้อเห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ งามๆ เลยค่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย งามดีจ้ะ เจ้ามีดอยู่ไสบุพี่น้องเอ้ย หามีดไม่เจอ มีดอยู่ไสบุจ้ะ ไป เลาะอีกค่ะ ย่างหามีดหน่อย เฮ้ย เมื่อย จักลงไปใส่จ้ะ เมื่อยแฮง เศร้าแหบๆ แล้วตีก็ได้ โอ้ ดอกน้อยหลายๆ พี่น้อง เห็ด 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 ปีนี้ถือว่าเห็ดหลายอยู่จ้ะพี่น้อง แต่มันออกบ่ทันได้หมดจ้ะ มันออกแบบบ่ได้ใหญ่นั่นนะ แต่ถามติว่ามันหลายบ่ ติว่าหลายเลยจ้ะปีนี้ เห็นบ่ ตัวน้อยเพิ่นก็เต็มอยู่จ้ะ มันยังออกคักจ้ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มันแห้งเนาะ อากาศมันแห้งจ้ะ เพียพี่น้อง อันนี้ตั้งขาบ่ได้แล้วจ้ะ มันสั่นแฮงพี่น้อง ภาพก็จะเป็นสั่นๆ เด้อจ้ะเด้อ เป็นพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง โอ้ พี่ค่ะ ข้างในเนาะ นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เป็นกีมๆ อยู่ มันสั้นจ้ะ มันสั้น โอ้ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว บ่ได้ตัดขาซ้ำพี่น้อง กั้นหายใจเก็บเลยค่ะพี่น้อง ขาสั่นดิกๆ เลยจ้ะ ปีนเขาเนาะ ปีนเขา ปีนเขา โอ้ย กกไข่ ตัวนี้ยังกินบ่จ้ะนี่ พี่น้อง เห็ดมันลอยออกมาขึ้นข้างนอกจ้า เมื่อก่อนจะเก็บอยู่พุ้นจ้ะ พุ้น พุ้น พี้ค่ะ มันไหลขึ้นมาเก็บ มันไหลมาทางพี้จ้ะ ป๊าด เห็ด พี่น้อง เห็ด เห็ดมันลามออกมาจ้ะ มา คนบ่ฮู้สิย่างเหยียบไปนี่จ้ะ เห็ดเพิ่นลามออกมาพี่น้อง ขางามๆ จ้ะ โอ้ เสร็จละ พี่จ้ะ ผัดแซ่บๆ จ้ะ เห็ดกำลังงามๆ ดอกกำลังกินจ้ะ ส่ำนี้ ซุมดอกน้อยเอาไว้ก่อนจ้ะ แต่ว่าย้านอย่างเดียว ย้านมีแนวมาเหยียบเพิ่นนั่นน่ะ จ้ะพี่น้อง เห็ดลามพี่น้อง เนี่ย นี่ บ่ เซาแหบๆ เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย เซาแหบๆ เป่าบ่ออกเลยจ้ะ เห็ด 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 อุ้ย พุ้นนะคะ อุ้ย ข้างในพุ้นจ้ะ เนี่ยพี่น้อง เห็ดสวย เห็ดสวย นี่ค่ะ น้องแอบอยู่ โอ้ อย่า อย่า อย่าหัก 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 คลิปนี้ก็จะออกไปแล้วจ้ะ หิวแล้วพี่น้อง จะไปกินไอ้ขนมอยู่รถนำเด็กน้อยจ้ะ หมกกุด เห็นบ่ ท้องฮ้องแล้วพี่น้อง คลิปนี้บ่รู้ว่าสิสั้นสิยาวเด้อจ้ะเด้อ ที่ขาสั่นแล้วจ้ะ ขาสั่นดิกๆ แล้วค่ะ แบตก็สิหมดแล้ว แนวชาร์จก็มานำอยู่จ้ะมื้อนี้ พี่น้อง พุ้นนะคะ ในพุ้นนะ ปีนี้เห็ดออกหลาย ดอกเพิ่น ดอกเพิ่น ดอกเพิ่นจ้ะ ไปอยู่เลิกแต่พี่น้อง อยู่ในฮูจ้ะ ที่จะไปผัดกะเพราพี่น้อง แซ่บๆ ที่มากินกะเพราจ้ะ ผัดอันนี้ น้ำมันหอยกะเพราเนาะจ้ะเนาะ บ่มีใบผักอีตู่ บ่มีใบกะเพรากะใส่โหระพาแทนจ้ะ แซ่บเด้ ที่ละมักกินจ้ะ ผัดใส่พริกแห้งเด้อพี่น้องเด้อ หอม หอมมากก็อยากหิวข้าวแล้วจ้ะ แล้วกับเมียก่อนไปเฮ็ดกินจ้ะ เก็บเอาให้หมด เก็บเอาให้หมดจ้ะ ป่านี่ตีบ่ได้พาพี่น้องขึ้นเทิงเลยจ้ะ ล้อมเอาแต่ข้างถนนจ้ะ คลิปนี้ก็จะพาพี่น้องกลับแล้วจ้ะ เนาะ หิว หิวแฮงแล้วจ้ะ ดอกงามๆ นะพี่น้องเนาะ หมดแล้วค่ะ ป่านี่ ทีนี้ อะไรเอ่ย เผิ้ง เผิ้งอิหยังพี่น้อง เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ เรียกว่าเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ น้อง ที่พ้อ เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ เอา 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 เห็ดเผิ้งหวาน ป๊าด ที่พ้อเห็ดมันปูดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวๆ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง โอ้ย เฒ่าซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดอกจ้ะ เราเก็บเห็ดมันปูกันค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่บักแม่บักเตจ้ะ ป๊าด โอ้ย พี่น้อง เพิ่งเคยเห็นเห็ดดอกมันปูใหญ่ขนาดนี้จ้า หมายถึงว่าช่วงนี้จ้ะเนาะ ช่วงเดือนนี้จ้ะ โอ้ เพิ่นลอยออกแต่ยามเผิงนะพี่น้อง ฮะ นี่แม่จ้ะ นี่ โอ้ ลอยออกแต่ยามเผิง บักใหญ่เลยจ้ะ แต่ถ้ามามาบ่ทันก็สิเฒ่าถิ่มได้นี่ค่ะ เนาะ ที่ว่า โอ้ เนี่ย เนี่ยมาเห็นเหลืองตัวสั่นค่ะ เนี่ย มีอีกบ่พี่น้อง มันมีหมู่เดียวจ้ะ หมู่เดียวก็เสียวได้ ขุดนี่ขุด โอ้ย ขุด เก็บลูกเก็บ ฮะ เห็ดพี่น้อง เห็ดมันปูจ้ะ เก็บเลยลูก เก็บเลย หุ่นเก็บ ไปเก็บหุ่นนะ คุณแน่ หุ่นทางนั้นลูก เห็นบ่ โอ้ พี่ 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 พี่น้อง พุ่นเอาขุดแน่ ฮะ ดูฟินนะให้มาม่าเหรอ
เดี๋ยว
โอเค กูจะไปย่างหาให้จ้ะ มันบ่อยากเก็บ เดินไปนู่น เดินไปข้างหน้ามาม่าสิ นี่แกทำปลาดันนั้นนะ นี่ เก็บคั่นเวลาจ้ะ คั่นเวลาน้องสาวผู้ใหญ่มา ที่ถือกระป๋องมาที่ว่าจะมาเก็บบลูเบอร์รี่ซอยลาวจ้ะ <laughs> มาพ้อเห็ดก็เลย เก็บต่อเลยจ้ะ เห็นไหมลูก เห็นอีกไหม บ่เห็นบ่ลูก
Ingenting, bare blåbær.
โอเค เก็บบัวใบก็ได้เดี๋ยว ฮะ Midt i sopp?
Jepp, giftig.
ที่ไหน midt i?
Nei, giftig.
เอา giftig sopp.
To, en stor og en små.
อย่าไปจับมันนะ โอ๊ย อย่าไปเหยียบเด้อลูก มาเห็นแม่แล้ว นู่นข้างหน้านู่น
Oi!
ฮะ
Jeg fant noen små.
อ่ะ สมอเอาไว้นี่แหละ น้อยๆ เอาไปก่อนจ้ะ
Og så fant jeg en.
เก็บแล้วลูก เก็บ เก็บให้มา เก็บแล้ว
Ah, vondt.
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย
Blåbær.
โอ้ย ตีคือมือสั่นพี่น้อง เอามาเช็คกิน <laughs> มีอีกบ่ มีอีกบ่
Liker du sånn det store, eller?
เห็ดออกหลายจ้ะพี่น้อง ขนาดหม่องที่บ่เคยออกก็ยังออกจ้ะหม่องนี้ นี่ เฮ้ย เห็ดออกหลายจ้ะ พุ้นนะ เห็นบ่ พุ้นนะคะ โอ้ย พี่น้อง เห็ดออกเยอะจ้ะ ปีนี้ หมานบ่น้อ หมานบ่น้อ นี่ค่ะ ตรงนี้ออกแล้วค่ะพี่น้อง จุ๊บ นี่จ้ะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ นี่เต็มอยู่พี่น้องนี่นะคะ นี่ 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 พี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย นี่แสง แสง แดดพี่น้องกันจ้ะ พี่น้อง นะคะ เนี่ย ดอกน้อยๆ จ้ะ หลายๆ ที่ออกมาจากป่าแล้วจ้ะ หิวน้ำนำค่ะ เดี๋ยวรอน้องสาวพ่อใหญ่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปหับอันมนุษย์น้อยโรงเรียนเลยจ้ะ ฮู้ ขาหลักพี่น้อง ตี้บ่ได้เขาย่างเขาไปเลิกจ้ะ เพราะว่า อัน ตี้ย่านน้องสาวพ่อใหญ่เราถ่าจ้ะ มันดูเอานี่แช็คแชร์ไหมลูก เห็ดพี่น้อง เห็ดคุณผู้ชายงามๆ จ้ะ เบิ่งดู ดอกเห็ดจ้ะ มานี่ลูก เห็ดได้มานี่ค่ะ ได้หลายอยู่เด้ อันนี้นี่ โอ้ อันนี้ฮ้อนจ้ะ ฮ้อน เดี๋ยววันตี้กินแล้วจะโทรหาน้องสาวพ่อใหญ่จ้ะ เอา เอานั่งตรงนี้ลูก นั่งตรงนี้ นั่งไหม เอานี่บ่ อากาศฮ้อนจ้ะ ตอนนี้เห็ดกำลังออกค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ใหญ่หลายปานใดพี่น้อง ก็แบบว่า ก็มีน้อยมีใหญ่จ้ะ อุ้ย เอามาลูก เก็บมา เปิดออกแห้ง กินอันนี้ก่อนค่ะ มีดที่เสียพี่น้อง จักเสียไปไสจ้ะ ย่างหาก็บ่พ้อ มันเป็นสีน้ำตาลเนาะ รอบหน้ามาอาจจะเจออยู่จ้ะ มันเขาเจ้าบ่มาเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะเนาะ เจ้ามาเก็บเห็ดเจ้าอาจสิพ้อนะจ๊ะ ลมมาก็มีแฮงพี่น้อง มันดุดหน่อย อันลูกสาวผู้ใหญ่เว้าฟังว่า อันมื้ออื่นเจ้าต้องไปโรงเรียนเด้อหมายถึงว่ามื้อนี้นะจ๊ะเนาะ เจ้าต้องไปโรงเรียนว่าซั่นว่าต้องข้อยเข้าป่าเก็บเห็ด เก็บเห็ดอีกแล้วบ่เก็บเห็ดอีกแล้วบ่แล้วว่า โอ้มันดุด เห็ดก็ ถ้าแม่ไปทำความสะอาดเห็ดจ้ะพี่น้องที่จะผัดกะเพรากินจ้ะ ใส่โหระพาใส่พริกแห้งกระเทียม หอมพี่น้องกินข้าวสวยร้อนทอดไข่ ทอดไข่ใบหนึ่ง เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดปอเปี๊ยะเล็กน้อยค่ะ แม่ก็จะกินผัด ไอ้กะเพราเห็ดจ้ะ เห็ดมันปูนี่ที่บ่มักแกงค่ะพี่น้องที่มักผัดนะคะเป็นพวกผัดกะเพราผัดเผ็ดเนี่ยค่ะที่มักกินมันแซ่บ ในเห็ดอัน เพิงขาลาย3ดอกเห็ด พวกเห็ดดินนำจ้ะเห็ด คลิปก็อาจจะบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ค่ะคลิปนี้ตีขอ ไปก่อนนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวตีจะขอโทรหาพ่อใหญ่จ้ะไปพออยู่บ้านนะคะคลิปนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ